ให้เป็นเมียของ พูดตามภาษาชาวบ้านก็ ผัวเรานี่แหละก็คือ หาเมียมาให้ผัวมา หาเมียใหม่อีกคนนึงอะ มาให้ผัวเรานี่แหละเพราะว่าเราไม่มีลูก ก็เลยไปบอกเขาบอกว่าถ้าเกิดท่านตายนะ ถ้าเกิดท่านมีลูกนะท่านจะได้ครอบครองสมบัติเยอะ นะ100 ล้าน เหรอ สมบัติเยอะ100 ล้านพันล้านน่นไปเฮ้อะบอกเนี่ย เป็นผัวฉันนี่แหละไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วผัวฉันเองนี่แหละ ปรากฏว่าใจอ่อนเองอยากได้สมบัติเขาเนาะ ก็เป็นเมียน้อยอ่ะ เป็นเมียน้อยก็เลยไปไงโยม ก็เลยไปอยู่บ้าน อยู่ไปอยู่มาโยมความคิดแปรปรวนนะเมียหลวงอ่ะ ถ้าเกิดมันมีลูก มันก็จะได้สมบัติหมด เราก็จะไม่มีอะไรนะคิดมากเลยโยม ถ้าเกิดมันมาอยู่กันมันก็จะมีลูก มันก็จะได้สมบัติทั้งแม่ทั้งลูกเลยเราก็จะกลายเป็นคนนอกไป คิดฟุ้งซ่านนะโยม ปรากฏว่าหาอุบายเลย ก็เลยไปบอกว่าเอ้ย พี่หนูเอ้ย ถ้าเองท้องเมื่อไหร่นะ เองมาบอกข้านะ เดี๋ยวข้าจะดูแลให้อย่างดีเลย ใช้อุบายเลย ปรากฏว่าหญิงคนนั้นมีความซื่อเนาะ พออยู่กันไปสักพักหนึ่งก็บอกว่าท้องไงโยมตั้งท้องแล้ว2 เดือน3 เดือนแล้ว แล้วก็แพ้ท้องแล้วออกอาการแล้วก็ไปบอกว่าหนูท้องแล้ว หญิงคนนั้นก็เลย เรียกว่าให้ยาพิษกินน่ะ ปรากฏว่าก็แทงลูกอีกแทงลูกเลยด้วยความริษยาโยมก็เลยให้ยาพิษกินปรากฏว่าหญิงคนนั้นก็แทงลูก อยู่ไปอยู่มาท้องอีกแล้วท้องสองอีกแล้ว บอกว่าพี่หนูท้องอีกแล้วนะอย่างเงี้ย หญิงคนนั้นก็ให้ยากินอีก แทงครั้งที่สองอีก เอาแทงครั้งที่สองปรากฏว่า เพื่อนๆ เห็นก็สงสัยเนาะ สงสัยก็เลยถาม มึงไม่รู้ไง อีนี่นะมันอิจฉามึง ถ้าเกิดมึงมีลูกก็ ผัวมึงนะ มึงก็จะได้สมบัติมันจะไม่ได้มึงอีโง่ด่าเลยอีโง่มึงไม่รู้ทันมันมึงถูกคนหลอกแล้ว โอ้โห ด่าสารพัดสาร มึงไม่รู้ทันผัวหลวงมึงอะอีโง่อีควายนะ <laughs> ก็เลยครั้งที่สามเอาท้องอีกครั้งที่สามโยม ครั้งที่สามโยมนี่ไม่บอกเลย จนปล่อยจน7 เดือน8 เดือนเด็กมันโตแล้วโยมเด็กโต7 เดือน8 เดือนแล้วอีเมียหลวงรู้เอง บอกมึงทำไมไม่บอกกูเฮ้ยอีนี่ มึงท้องมึงไม่บอกกู มันก็อำอึงอำมึงปรากฏว่าก็เลยปรุงยาพิษให้กินอีกให้ยากินปรากฏว่า เด็กมันโตแล้วเนาะโยมเนาะ ก็มันเขาเรียกว่าอะไรขวางอะขวางอะมันออกไม่ได้มันคลอดไม่ได้โยม คลอดไม่ได้ช่องคลอดมันคลอดมันเด็กมันโตแล้วอะ ให้ยากินตอนเด็กโตแล้วอะ ปรากฏว่า ตายแน่นอนเลยกูต้องตายแน่นอนคิดอย่างนั้นเนาะ กูเนาะ ลูกคนอีกคนแรกมึงก็ฆ่าของกูไปแล้วอีกคนที่สองมึงก็ให้ยากูกินฆ่าลูกคนที่สองกูไปแล้วอีกคนที่สามมึงจะฆ่ากูลูกกูแล้วตัวกูก็จะตายด้วย นึกในใจโยมเกิดไปชาติหน้าฉันใดกูจะขอฆ่ามึงอีกอย่างเงี้ยจองเวรเลยโยม จองเวรเลย ปรากฏว่าตายเลยโยมตายปุ๊บ ตายไปก็ไปเกิดเป็นแมวในบ้านนั่นแหละเป็นแมว ในบ้านนั่นแหละ ส่วนอีหญิง ผัวหลวงเนี่ยอีผัวหลวงก็ ไอเมียหลวงพูดถึงอีเมียหลวงเนี่ย พอผัวลูกเข้าเขาก็เจอหมัดมั่งศอกมั่งตีนมั่งโยมนะซ้อม <laughs> ซ้อมป่วยตายเองเอา ป่วยตายปรากฏว่าเป็นเกิดเป็นแม่ไก่ในบ้านนั่นแหละโยม พอไก่ออกไข่นะแมวก็เข้าไปกินเนี่ยครั้งที่หนึ่งก็กินหมด